เติมน้ำได้ไหม
เห็นอยู่บ่ฮู้มันอยู่หม่องใดน้องถิง
ในนิดนึง
น้องถิง
มันแข็ง
เห็นอยู่บ่ รูปูนเป็นยังไงเห็นไหม
อย่าไปไหนทิ้ง
ขุดไปขุดมารูปูจะหายได้หนีแม่ว่ะ
นิดเดียว
เอาช่วยกัน
พอ
เออ
ตอนนี้น้ำมันยากมาก จะต้องนั่งขุดยืนขุด
เหรอนั่งขุดแบบนี้เลยเหรอปูอ่ะ
นี่ไง นี่ไงอีกรูดิ
โอ้ยส่งคือบ่เนาะแม่ว่า
อีกแป๊บนึงแป๊บนึงแป๊บนึง
เอ
หยุดก่อนหยุดก่อน
อ
หยุดขุดแป๊บนึงโอ้ย
ขุดแป๊บนึงเอารูมันหายแล้ว
โอ้ยอย่าไปทำแบบนั้น
<laughs> ให้อ้วน
โอ้ยจีก็บอกว่าหยุดได้ไหมหยุดทำไมก็หยุดก่อน
รูมันหายแล้วอ่ะพี่ถิงรู้ไหมว่ารูมันอยู่ตรงไหนเนี่ยตอนเนี้ย
ไม่รู้อะรูมันอยู่ตอนนี้
เออ
ตอนนี้
เออ
ถิงขุดผิด
เออ
วิธีเลยนี่
เอาไอโอนลุกขึ้นมาก่อน ให้ผอมทำดิ
จากที่มีรูขุดไปขุดมารูหายใช่ไหม
รูหายเลยเนี่ยแม่งงมาก
ขอเปลี่ยนคนก่อนค่ะปิ้ง
เปลี่ยนคนก่อนค่ะปิ้ง
ตอนแรกก็
เออ
เมื่อกี้คนนี้คนเสื้อสีชมพูใช่ไหมคะเขาขุดผิดวิธีค่ะ
รูหายเลยเหรอคะ
รูหายดิน
<laughs> รูปูหายค่ะ
อยู่ในนี้ค่ะก็คือหายไปเลยก็คือ
โอ้
ดินมาทับถิ่นค่ะ
อ๋อแล้วหารูเจอหรือยังคะ
หาเจอแล้วค่ะ
โอ้ยอีกาตัวใหญ่จังเลยค่ะ
มันหานกกินปลาค่ะ
น้องเห็นอีกาไหม กาตัวใหญ่มาก ยิ่งเอาน้ำใส่นะเราจะยิ่งทำรูหาย เดี๋ยวโดนเสียมถิงขยับมานี่มานั่งตรงนี้ โอ้น ขยับมานั่งตรงนี้
ความจะไม่เน็ต
เอ้
ตดตด
ยคือบ่เนาะ
ร้อนไหม โอ้ย ถิงถามดินว่าร้อนหรือเปล่า
โอ้ย
อยู่คนเดียวมันตั้งนานเนี่ยร้อนหรือเปล่า
ไม่ร้อนแล้ว พระอาทิตย์จะตกดินแล้ว
ดินร้อนหรือเปล่า โอ้น้ำกินแม่เปิ้ล